คุณเคยรู้ไหมว่าบางครั้งความลับที่สั่นสะเทือนวงการทหารโลกไม่ได้เริ่มต้นจากเสียงระเบิดหรือการปะทะครั้งใหญ่ แต่มันเริ่มจากภาพบนหน้าจอเรดาร์ที่ทำให้คนทั้งห้องต้องเงียบกริบ วันนั้นนักบินระดับโลกจากสหรัฐอเมริกาและสวีเดนเดินทางมาถึงประเทศไทย พวกเขามาในนามของการฝึกซ้อมรบร่วมกิจกรรมที่โลกคุ้นตา เหมือนเป็นพิธีกรรมประจำฤดูกาลของกองทัพชั้นนำ แต่ทันทีที่เครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้าไทย สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่การฝึกธรรมดาอีกต่อไป เพราะบนเรดาร์พวกเขาเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้น F-16 ของอเมริกากับ Gripen ของสวีเดนคือเครื่องบินที่มาจากคนละซีกโลก ระบบคอมพิวเตอร์ของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันแทบจะสุดขั้ว ราวกับน้ำกับน้ำมันอยู่ใกล้กันได้ แต่ไม่เคยถูกออกแบบให้ผสมกันได้ในสนามรบเดียวกัน โดยเฉพาะในโลกของสงครามยุคใหม่ ที่ข้อมูลคือชีวิตและความล่าช้า เพียงเสี้ยววินาทีอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ แต่ที่นี่ในน่านฟ้าไทย พวกมันกลับทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ เหมือนมีเส้นด้ายล่องหนเชื่อมโยงทุกอย่างไว้ให้เต้นไปตามจังหวะเดียวกัน เป้าหมายเดียวกัน ภาพเดียวกัน การตัดสินใจเดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันไม่ใช่แค่ความเก่งของนักบิน มันคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่แม้แต่มหาอำนาจยังต้องตั้งใจฟังกองทัพอากาศไทยทำได้อย่างไร ลองนึกภาพให้ชัด ในขณะที่หลายประเทศต้องทุ่มงบมหาศาล ใช้เวลาหลายสิบปี เพื่อพยายามเชื่อมระบบอาวุธจากค่ายตะวันตกที่ต่างกัน ให้คุยกันรู้เรื่อง แต่ประเทศไทยกลับทำสำเร็จในสนามจริง จนผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับต้องขยี้ตาเมื่อเห็นข้อมูลเป้าหมายจาก Gripen ถูกส่งต่อไปยัง F-16 และเครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าของไทยอย่างแม่นยำในระดับเสี้ยววินาที นี่ไม่ใช่การส่งข้อมูลแบบกระจัดกระจาย แต่มันคือการทำงานแบบเครือข่ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่งในอาเซียน ภาพการรบที่ทุกหน่วยมองเห็นภาพเดียวกัน พร้อมกันในเวลาเดียวกัน และในวินาทีนั้น โลกเริ่มมองกองทัพอากาศไทยใหม่ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธรายใหญ่ วันนี้ประเทศไทยกำลังกลายเป็นผู้ที่สามารถบงการให้เทคโนโลยีจากฝั่งอเมริกาและยุโรปทำงานร่วมกันได้อย่างแนบเนียน ราวกับทำให้เหล็กกล้าสองค่ายที่ไม่เคยเข้ากัน ต้องจับมือเต้นรำไปตามจังหวะเดียวกัน ความลับทั้งหมดนั้นถูกซ่อนอยู่ในคำสั้นๆ คำเดียว คำที่ฟังดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่กลับทรงพลังจนเปลี่ยนสมการของสงครามยุคใหม่ได้ Link-T แต่หัวใจของความมหัศจรรย์นี้ไม่ได้อยู่ที่ลำตัวเครื่องบิน ราคาแพงหลายพันล้าน ไม่ได้อยู่ที่เครื่องยนต์คำรามหรืออาวุธใต้ปีก หากแต่อยู่ในสิ่งที่มองไม่เห็น ระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีที่กองทัพอากาศไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี และพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นเครือข่ายที่ฉลาดและยืดหยุ่นในแบบที่โลกไม่คาดคิด เพราะโดยปกติ F-16 ใช้ระบบ Link-16 ขณะที่ Gripen มีระบบเฉพาะของตัวเอง เหมือนคนอเมริกันกับคนสวีเดนที่เจอกันกลางสนามรบ แต่กลับพูดคนละภาษา และในสงครามไม่มีเวลาสำหรับการแปล ทว่าไทยไม่ยอมจำนนต่อข้อจำกัดนั้น วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญไทยร่วมกันบูรณาการระบบ ให้เกิดเป็นเครือข่ายใหม่ที่ทรงพลัง นั่นคือ Link-T และมันไม่ใช่แค่การส่งข้อความตัวอักษร แต่มันคือการแชร์ดวงตา เมื่อ Gripen เปิดเรดาร์เห็นอากาศยานฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร พิกัดความเร็วและทิศทางจะถูกส่งผ่าน Link-T ไปปรากฏบนหน้าจอของนักบิน F-16 ทันที ราวกับมีคนกระซิบข้อมูลเข้าหูในเสี้ยวลมหายใจ และความได้เปรียบที่น่ากลัวที่สุดคือ F-16 สามารถเห็นก่อนโดยไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งตัวเอง ไม่ต้องเปิดเรดาร์ให้ศัตรูจับสัญญาณได้ มันกลายเป็นเพชฌฆาตเงียบที่เป้าหมายไม่มีวันรู้ตัวว่ากำลังถูกล็อกอยู่ ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น Link-T ไม่ได้เชื่อมแค่เครื่องบิน แต่มันยังเชื่อมโยงไปถึงสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินและเรือรบของกองทัพเรือทำให้ทั้งกองทัพเห็นภาพเดียวกัน ในเวลาเดียวกันภาพสงครามที่ไม่มีใครหลุดจากจังหวะ ความสำเร็จนี้ทำให้บริษัทจากสวีเดนเองยังต้องทึ่ง และยอมรับว่าไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถพัฒนาระบบ Data Link ของตัวเองได้ในระดับซับซ้อนขนาดนี้ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในโลกของการทหารคำถามที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ใครมีเครื่องบินแพงกว่า แต่คือ ใครมองเห็นก่อนและใครตัดสินใจได้เร็วกว่า หลังจากการค้นพบความสามารถของ Link-T คำถามนั้นก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ทำไมประเทศไทย ประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณระดับมหาอำนาจ จึงสามารถทำในสิ่งที่หลายชาติซึ่งร่ำรวยกว่า ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำตอบซ่อนอยู่ในวิธีคิด ขณะที่ หลายประเทศเลือกจะเป็นผู้ใช้งานเทคโนโลยี ไทยกลับเลือกเส้นทางที่ยากกว่า นั่นคือการเป็นผู้ควบคุมระบบ ไม่ยอมปล่อยให้สมองของกองทัพถูกผูกมัดไว้กับใครคนเดียว ลองจินตนาการถึงคืนหนึ่งเหนืออ่าวไทย ความมืดปกคลุมผืนน้ำ วัตถุแปลกปลอมลำหนึ่งบินต่ำแนบผิวน้ำ เพื่อลดโอกาสถูกเรดาร์ภาคพื้นดินตรวจจับสำหรับเครื่องบินรบทั่วไป เป้าหมายแบบนี้อาจปรากฏบนจอช้าเกินไป ช้าเกินกว่าจะเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ แต่ไม่ใช่กับกองทัพอากาศไทย บนท้องฟ้าสูง เครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า Saab 340 AEW ลอยตัวเงียบๆเหมือนผู้เฝ้ามองที่ไม่เคยหลับ เรดาร์ของมันกวาดพื้นที่กว้างไกลเกินสายตา ข้อมูลที่ได้ไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆบนจอ แต่คือเรื่องราวทั้งหมดของเป้าหมายนั้น ตำแหน่ง ความเร็ว ทิศทาง และเจตนา และในเสี้ยววินาทีเดียวกัน ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งผ่าน Link-T ไปยังฝูง F-16 ที่บินลาดตระเวนอยู่ใกล้เคียง สิ่งที่น่าทึ่งคือ F-16 เหล่านั้นปิดเรดาร์ของตัวเองสนิท ไม่มีสัญญาณใดเล็ดลอดออกไป บอกศัตรูว่ากำลังถูกจับตามอง พวกมันเคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายเหมือนเงาในความมืด ใช้ดวงตาของเครื่องบินอีกลำจากคนละประเทศ คนละค่าย คนละปรัชญา เป็นดวงตาของตัวเอง นี่คือการทำลายกำแพงเทคโนโลยีที่โลกตะวันตกเคยเชื่อว่าแทบเป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่มาจากการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของไทยตั้งแต่ต้น ไทยไม่ยอมเป็นแค่ผู้รับคำสั่งจากซอฟต์แวร์ที่ถูกล็อก แต่เลือกจะเรียนรู้ ปรับแต่งและเชื่อมโยงระบบให้ตอบสนองกับภูมิประเทศ และภัยคุกคามของตนเอง การที่กองทัพอากาศไทยเนี่ยสามารถดัดแปลงซอฟต์แวร์ระดับสูง ให้เครื่องบินรบจากสหรัฐทำงานร่วมกับระบบจากสวีเดนได้ เปรียบเสมือนการถือกุญแจผีที่ไขเข้าได้กับหลายประตูในโลกไซเบอร์การทหาร อาวุธแบบนี้ไม่มีขายไม่มีใครส่งมอบให้ ต้องสร้างขึ้นจากมันสมองและความกล้าหาญในการตัดสินใจเท่านั้น และนี่เองคือเหตุผลที่ Gripen ฉลามแห่งท้องฟ้า กลายเป็นฝันร้ายของใครก็ตามที่คิดจะล่วงล้ำน่านฟ้าไทย ไม่ใช่เพราะมันบินเร็วที่สุด ไม่ใช่เพราะมันติดอาวุธหนักที่สุด แต่เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของตาข่ายอัจฉริยะ ที่มองเห็นทุกอย่างก่อนใคร แต่คำถามต่อไปที่หลายคนเริ่มสงสัยคือ เหตุใดประเทศไทยจึงเลือก Gripen จากสวีเดนมาเป็นหัวใจของระบบนี้ และสวีเดนได้ เปิดอะไรบางอย่างให้ไทยมากกว่าที่หลายประเทศเคยได้รับหรือไม่ ในโลกของการจัดหาอาวุธ คำถามที่ดูเหมือนเรียบง่ายที่สุด กลับเป็นคำถามที่อันตรายที่สุดทำไมไม่เลือกของที่แรงที่สุดสำหรับหลายประเทศ คำตอบคือการควักงบประมาณมหาศาล เพื่อแลกกับเครื่องบินที่เร็วกว่า ใหญ่กว่า ติดอาวุธมากกว่า แต่สำหรับประเทศไทยคำตอบกลับอยู่คนละทิศทาง เพราะสิ่งที่กองทัพอากาศไทยมองหา ไม่ได้มีแค่พลัง แต่มันคืออิสรภาพ ลองนึกภาพการซื้อสมาร์ทโฟนราคาแพงที่สุดในโลก สเปกแรง กล่องคม ระบบล้ำ แต่ถูกล็อกทุกอย่าง จะติดตั้งแอปเพิ่มไม่ได้ จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นอกค่ายก็ทำไม่ได้ จะเข้าไปแก้ไขระบบภายในยิ่งเป็นไปไม่ได้ เครื่องบินรบจากมหาอำนาจบางประเทศก็ไม่ต่างกัน มันทรงพลัง แต่มันไม่เคยเป็นของคุณอย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลที่ชื่อของ JAS 39 Gripen จากสวีเดน มีความหมายมากกว่าที่หลายคนคิด คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว ไม่ได้อยู่ที่จำนวนขีปนาวุธ แต่อยู่ที่สิ่งที่มองไม่เห็น สวีเดนและบริษัทผู้พัฒนา Gripen มีแนวคิดที่แตกต่าง พวกเขาไม่ขายแค่เครื่องบิน แต่ขาย ความร่วมมือในโครงการจัดหา Gripen ให้กับกองทัพอากาศไทย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การส่งมอบเครื่องบิน แต่คือการเปิดประตูสู่เทคโนโลยีภายใน สวีเดนย่อมมอบกุญแจ บางดอกให้กับวิศวกรไทย นั่นคือการอนุญาตให้เข้าถึงและปรับแต่งซอฟต์แวร์บางส่วนได้จริงสำหรับโลกการทหารนี่คือเรื่องใหญ่ เพราะมันหมายถึงการไม่ถูกผูกมัด Gripen ที่เข้าประจำการในไทยจึงไม่ใช่เครื่องบินที่ซื้อมาแล้วใช้ตามคู่มือ แต่มันถูกหล่อหลอมใหม่ ให้มีหัวใจเป็นของไทย กองทัพอากาศไทยสามารถใส่แผนที่ภูมิศาสตร์ที่ละเอียดที่สุดของประเทศตัวเอง ตั้งค่าระบบป้องกันให้เหมาะกับภัยคุกคามในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะและที่สำคัญที่สุดทำให้ Gripen พูดภาษาเดียวกับ Link-T ได้อย่างสมบูรณ์ นั่นทำให้ Gripen ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่มันกลายเป็นสมองของเครือข่าย ในขณะที่เครื่องบินลำอื่นอาจแข็งแกร่งเป็นรายตัว Gripen ของไทยแข็งแกร่งเพราะมันเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันมองเห็นก่อน วิเคราะห์ก่อน และส่งต่อข้อมูลให้ทั้งระบบตัดสินใจร่วมกัน การครอบครอง Gripen พร้อมแนวคิด Network-Centric Warfare คือการก้าวกระโดดจากยุคอนาล็อกสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว และนี่คือจุดที่ทำให้มหาอำนาจบางประเทศ เริ่มต้องทบทวนความเชื่อเดิมๆ บางที ชัยชนะบนฟากฟ้า อาจไม่ได้วัดกันที่ใครมีเครื่องบินใหญ่กว่า แต่ใครมีระบบที่ฉลาดกว่า และยืดหยุ่นกว่า แต่ในขณะที่ Gripen ทำหน้าที่เป็นสมองอัจฉริยะคำถามต่อไปก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วหมัดหนักของกองทัพอากาศไทยล่ะ เครื่องบินจากฝั่งอเมริกาอย่าง F-16 ซึ่งรับใช้ท้องฟ้าไทยมากว่า 3 ทศวรรษ จะมีบทบาทอย่างไรในยุคใหม่ที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันด้วยเครือข่าย ถ้า Gripen คือสมอง F-16 จะกลายเป็น อะไร ถ้า Gripen คือสมองที่คอยคิด วิเคราะห์ และมองเห็นก่อน แล้วอะไรคือพลังที่ลงมือปิดฉากให้กับสมรภูมิคำตอบนั้นไม่เคยเปลี่ยนไปตลอดกว่า 3 ทศวรรษ มันคือชื่อที่คุ้นเคยที่สุดบนท้องฟ้าไทย F-16 นับตั้งแต่วันที่เหยี่ยวเวหาลำแรกแตะรันเวย์ไทย F-16 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเขี้ยวเล็บหลักที่ปกป้องน่านฟ้าประเทศนี้มาอย่างยาวนาน ผ่านทั้งยุคสงครามเย็นยุคเปลี่ยนผ่านและยุคดิจิทัล แต่โลกเปลี่ยนไป และในสงครามยุคใหม่ แค่บินเร็ว แค่แรง แค่ทนไม่เพียงพออีกต่อไป นี่คือเหตุผลที่กองทัพอากาศไทยตัดสินใจก้าวเข้าสู่ยุคของ F-16 Viper หรือที่รู้จักกันในชื่อบล็อกเศษ 70 ส่วน 72 มาตรฐานสูงสุดของ F-16 ที่ยังคงบินอยู่ในโลกปัจจุบัน ภายนอกมันอาจยังดูเหมือน F-16 ที่หลายคนคุ้นตา แต่ภายในแทบจะเป็นคนละเครื่อง หัวใจของการเปลี่ยนแปลงคือเรดาร์ AN APG 83 ASA เรดาร์ชนิดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 มันทำให้ F-16 ของไทย มองเห็นไกลขึ้น ชัดขึ้น และก่อนใคร แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการมองเห็น คือการที่มันเชื่อมต่อได้ โดยปกติแล้วสหรัฐอเมริกามีข้อจำกัดสูงมากในเรื่องการดัดแปลงอาวุธ แต่ด้วยสายสัมพันธ์อันยาวนาน ความเชื่อใจ และบทบาทของไทยในภูมิภาค F-16 Viper ของกองทัพอากาศไทยสามารถทำงานร่วมกับ Link-T ได้อย่างราบรื่น นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันหมายความว่าหมัดหนักจากฝั่งอเมริกา สามารถรับคำสั่งจากสมองอัจฉริยะของ Gripen และลงมือได้ทันทีโดยไม่สะดุดในเครือข่ายนี้ Gripen วิเคราะห์ ระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้ามองภาพรวม และ F-16 คือผู้พุ่งเข้าโจมตีด้วยพลังที่เชื่อถือได้ที่สุด นี่คือศิลปะแห่งการทูตทางการทหารของไทย เราไม่เลือกข้าง ไม่ผูกมัดตัวเองกับค่ายใดค่ายหนึ่ง แต่เลือกจะผสมผสานสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลก ผลลัพธ์คือกองทัพอากาศที่ไม่ได้แข็งแกร่งเพราะอาวุธแพง แต่แข็งแกร่งเพราะโครงสร้างความคิด การมี F-16 Viper ระดับท็อปของโลก ไม่เพียงทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องคิดให้รอบคอบ แต่มันยังส่งสัญญาณไปถึงมหาอำนาจว่าประเทศไทยไม่ใช่ผู้ซื้อที่รอรับของอีกต่อไป แต่คือผู้ใช้ที่เข้าใจ และควบคุมเครื่องมือของตนเองได้อย่างแท้จริง แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะภารกิจครองอากาศ ไม่ได้อาศัยแค่เครื่องบินขับไล่ราคาแพงเพียงอย่างเดียว ยังมีอากาศยานอีกรุ่นหนึ่ง จากดินแดนโสมขาว ที่กำลังถูกไทยเปลี่ยนจากเครื่องบินฝึก ให้กลายเป็นหมากสำคัญบนกระดานยุทธศาสตร์ จนแม้แต่ผู้ผลิตเองยังต้องทึ่ง ในขณะที่สายตาของโลกยังจับจ้องไปที่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ราคาแพงระยับ กองทัพอากาศไทยกลับขยับหมากอีกตัวหนึ่งอย่างเงียบเชียบ เป็นหมากที่ในตอนแรกแทบไม่มีใครให้ความสนใจ และถูกมองข้ามว่าเป็นเพียงตัวประกอบในกองทัพอากาศสมัยใหม่ มันคือเครื่องบินจากแดนโสมขาว เตนำเมยสำหรับคนทั่วไปมันคือเครื่องบินฝึก เป็นอากาศยานที่มีไว้สำหรับนักบินใหม่ มีไว้เพื่อการเรียนรู้ ไม่ใช่การต่อสู้ แต่ในมุมมองของกองทัพอากาศไทย ความคิดนั้นตื่นเกินไป T-50TH ไม่ได้ถูกเลือกมาเพื่อเป็นเพียงครูฝึก แต่ถูกวางบทบาทให้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกของการฝึกกับโลกของสนามรบจริง เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบให้มีความเร็วเหนือเสียง ความคล่องตัวสูง และโครงสร้างการควบคุมที่ใกล้เคียงกับ F-16 มากที่สุดในบรรดาเครื่องบินฝึกทั้งหมดในโลก นั่นหมายความว่านักบินที่ขึ้นบินกับ T-50TH ไม่ได้แค่หัดบิน แต่กำลังถูกเตรียมให้คิดแบบนักรบตั้งแต่วันแรก จุดเปลี่ยนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องบิน แต่อยู่ที่สิ่งที่ไทยกล้าขอเพิ่มเข้าไป กองทัพอากาศไทยไม่ได้ต้องการเครื่องบินที่บินสวยในงานแสดง ไม่ได้ต้องการแค่เครื่องมือฝึกตามตำรา แต่ต้องการมินิ F-16 เครื่องบินที่พร้อมรบจริง ใช้งานจริง และรับภารกิจจริงได้ทันทีเมื่อสถานการณ์บังคับ สิ่งที่ทำให้ T-50 ของไทยแตกต่างจากประเทศอื่น คือการสั่งติดตั้งระบบแบบจัดเต็มตั้งแต่เรดาร์ไปจนถึงขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธระดับสูง เครื่องบินฝึกลำนี้จึงสามารถทำหน้าที่โจมตีเบา ลาดตระเวน และสนับสนุนการรบ แทนเครื่องบินขนาดใหญ่ที่มีต้นทุนต่อชั่วโมงบินสูงกว่าอย่างมหาศาล แต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่ทำให้ผู้ผลิตจากเกาหลีใต้ต้องนิ่งเงียบ สิ่งที่ทำให้แม้แต่บริษัทไทยต้องทบทวนแนวคิดของตัวเอง คือข้อเสนอจากฝั่งไทยในการติดตั้งเรดาร์ ELM-2032 จากอิสราเอลเรดาร์ประสิทธิภาพสูง ที่ปกติแล้วไม่มีใครคิดจะนำมาติดตั้งบนเครื่องบินฝึกในตอนแรก ความกังวลถาโถมเข้ามา ทั้งเรื่องพลังงาน ความร้อน และภาระต่อโครงสร้าง แต่ด้วยการคำนวณอย่างละเอียด และแนวทางแก้ไขจากทีมวิศวกรไทย สิ่งที่ดูเหมือนเกินขอบเขตกลับกลายเป็นความจริง ผลลัพธ์คือ T-50 ของไทย กลายเป็นเครื่องบินฝึกเพียงไม่กี่แบบในโลก ที่มีความสามารถในการรบแบบ BVR หรือการโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลเกินสายตา คุณสมบัติที่เครื่องบินฝึกส่วนใหญ่ไม่มีวันเอื้อมถึง แต่หมัดเด็ดที่สุดยังมาไม่ถึง กองทัพอากาศไทยขอผ่าระบบเพื่อฝัง Link-T ลงไปใน T-50TH ตั้งแต่ออกจากโรงงาน นั่นหมายความว่าเครื่องบินฝึกลำนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Gripen รับข้อมูลจาก F-16 และทำงานอยู่ในเครือข่ายการรบเดียวกันได้ทันทีที่ขึ้นบิน ความกล้าหาญทางความคิดนี้ทำให้เกาหลีใต้ถึงกับนำโมเดลไทยไปใช้เป็นต้นแบบในการเสนอขาย T-50 ให้กับประเทศอื่นในเวลาต่อมาจากเครื่องบินฝึกธรรมดา แต่นำเมือดของไทย กลายเป็นหมาป่าในคราบแกะ เป็นกำลังเสริมที่ยืดหยุ่น ประหยัด และอันตรายเกินกว่าที่ใครจะประเมินได้จากรูปลักษณ์ภายนอก แต่เรื่องราวของมันยังไม่จบ เพราะเมื่อ T-50 ถูกติดตั้งเขี้ยวเล็บอย่างเต็มรูปแบบ มันกำลังจะก้าวข้ามเส้นคำว่าเครื่องบินฝึกไปสู่บทบาทของนักฆ่าบนท้องฟ้าอย่างแท้จริงคำว่าเครื่องบินฝึกมักทำให้หลายคนเผลอประมาท แต่นั่นไม่ใช่กับ T-50 ของกองทัพอากาศไทย เพราะเมื่อเขี้ยวเล็บถูกติดตั้งครบมือ สิ่งที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ไม่ใช่ครูฝึกอีกต่อไป แต่มันคือนักล่าที่ปลอมตัวมาอย่างแนบเนียน หัวใจของการเปลี่ยนแปลงนี้คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลายและจริงจัง เริ่มจากภารกิจครองอากาศ T-50TH สามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยไกล AIM-9 Sidewinder รุ่นล่าสุดอาวุธที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำสูง และการหลบหลีกที่ยากยิ่งสำหรับเป้าหมาย แต่การต่อสู้ทางอากาศในยุคใหม่ไม่ได้จบแค่การดวลบนฟ้า T-50TH ของไทย ถูกออกแบบให้รองรับกระเปาะชี้เป้าขั้นสูงทำให้มันสามารถปล่อยระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ได้อย่างแม่นยำในระดับที่แทบไม่เปิดโอกาสให้เป้าหมายหลบหนี ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายบนบกหรือในทะเลเนี่ย เครื่องบินลำนี้สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยต้นทุนต่อชั่วโมงบินที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่อย่างมาก แต่ ความอันตรายที่แท้จริงของ T-50 ไม่ได้อยู่ที่อาวุธเพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่เครือข่าย เมื่อเชื่อมต่อกับ Link-T T-50 ไม่ได้รบเพียงลำพัง มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของฝูงบินล่าสังหาร มันสามารถรับพิกัดเป้าหมายจาก Gripen รับคำสั่งจาก F-16 หรือรับข้อมูลจากเครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า แล้วบินเข้าไปจัดการเป้าหมายนั้น โดยที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่า มีเครื่องบินฝึก กำลังมุ่งหน้าเข้าหา การมี T-50 จำนวนมากในกองทัพ จึงเปรียบเสมือนการมีกองทัพมดพิษ กระจายตัวได้รวดเร็ว โจมตีได้รอบทิศ และสร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรระดับเครื่องบินขับไล่หลัก แต่นี่เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเรื่องราว เพราะสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุคใหม่นี้ ไม่ใช่แค่สิ่งที่กองทัพอากาศไทยซื้อมา แต่คือสิ่งที่ไทยกำลังเริ่มสร้างขึ้นเอง จากการปรับแต่งเครื่องบิน สู่การผลิตอาวุธ จากผู้ใช้งาน สู่ผู้พึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง และนั่นคือก้าวต่อไป ที่กำลังเปลี่ยนดุลอำนาจของทั้งภูมิภาค เมื่อโครงสร้างของกองทัพอากาศไทยถูกหล่อหลอมด้วยเครือข่าย ความยืดหยุ่น และการพึ่งพาตนเอง บทบาทของประเทศนี้บนเวทีภูมิภาคก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบงันแต่ลึกซึ้ง เพราะอำนาจทางอากาศไม่ได้มีความหมายแค่การป้องกันน่านฟ้าของตัวเองอีกต่อไป มันกลายเป็นน้ำหนักทางการเมืองและยุทธศาสตร์ที่ประเทศอื่นหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตำแหน่งทางภูมิรัฐศาสตร์ของไทย คือหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เส้นทางอากาศ เส้นทางทะเล และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจ ล้วนตัดผ่านภูมิภาคนี้ การที่กองทัพอากาศไทยสามารถควบคุมและบูรณาการระบบจากหลายค่ายทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการฝึกซ้อมรบร่วมระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกที่มีสหรัฐเป็นแกนหลัก หรือการฝึกที่ต้องอาศัยการประสานงานระหว่างหลายชาติที่ใช้เทคโนโลยีแตกต่างกัน ในสายตาของประเทศเพื่อนบ้าน ไทยไม่ใช่แค่ผู้เข้าร่วม แต่เริ่มถูกมองว่าเป็นต้นแบบของการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแบบสมดุล ไม่ฟุ่มเฟือยแต่มีประสิทธิภาพ ความสามารถในการดูแลบำรุงรักษา และอัปเกรดเครื่องบินอย่าง F-16 และ Gripen รวมถึงการพัฒนาระบบอย่าง Link-T ทำให้ประเทศไทยค่อยๆ ก้าวสู่บทบาทศูนย์กลางการซ่อมบำรุงอากาศยานระดับภูมิภาคโดยปริยาย นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ทางการทหารที่ไม่ต้องโฆษณา แต่สัมผัสได้จากการกระทำจริง ประเทศที่สามารถเชื่อมเทคโนโลยีจากต่างค่ายเข้าด้วยกันได้ ย่อมมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นบนโต๊ะเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคง เขตแดน หรือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในอนาคต แต่ในขณะที่ปัจจุบันกำลังถูกยกระดับ อนาคตก็เริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตในวันข้างหน้า อาจไม่จำเป็นต้องมีนักบินนั่งอยู่ข้างในเสมอไป กองทัพอากาศไทยรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ และเริ่มปรับตัวตั้งแต่วันนี้ โครงการอากาศยานไร้คนขับฝีมือคนไทย คือสัญญาณแรกของการก้าวเข้าสู่สงครามยุคใหม่ โดรนไม่ได้ถูกมองเป็นแค่เครื่องมือสอดแนม แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบรบผสมที่เครื่องบินขับไล่ทำหน้าที่เป็นศูนย์สั่งการบนฟ้า ควบคุมฝูงโดรนให้เข้าโจมตีในพื้นที่เสี่ยงแทนมนุษย์ ลดการสูญเสีย และเพิ่มความยืดหยุ่นในการรบ ในภาพอนาคตนั้น เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ จะไม่ใช่แค่นักล่าที่บินเดี่ยว แต่เป็นผู้บงการเครือข่ายอัจฉริยะ ระบบ Link-T จะถูกยกระดับด้วยปัญญาประดิษฐ์ ช่วยประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลในเสี้ยววินาที วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของชัยชนะ เส้นทางหลบหนีของศัตรู และแนะนำการใช้อาวุธที่เหมาะสมที่สุดให้กับนักบิน สมรภูมิแห่งอนาคตจะไม่ได้วัดกันที่ใครมีเครื่องบินมากกว่า แต่ที่ใครมีหน่วยประมวลผลที่เร็วกว่า ใครตัดสินใจได้เฉียบคมกว่า และใครเชื่อมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกันได้อย่างไร้รอยต่อ ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของเส้นทางที่กองทัพอากาศไทยเลือกเดินมาโดยตลอด เส้นทางของการไม่ยอมเป็นเพียงผู้ตาม เส้นทางของการเรียนรู้ควบคุมและพัฒนาเทคโนโลยีด้วยมือของตัวเองจากอดีตสู่ปัจจุบัน และกำลังก้าวไปสู่อนาคตที่น่านฟ้าไทยจะปลอดภัย ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่เพื่อคนรุ่นต่อไปในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางทั้งหมด ภาพของกองทัพอากาศไทยที่ปรากฏขึ้น ไม่ใช่ภาพของกองทัพที่แข็งแกร่งเพราะงบประมาณมหาศาล หรือเพราะการครอบครองอาวุธที่แพงที่สุดในโลก หากแต่เป็นภาพของกองทัพที่แข็งแกร่งเพราะความเข้าใจและการเลือกเดินในเส้นทางของตัวเอง จากวันที่ระบบอาวุธจากต่างค่ายไม่อาจสื่อสารกันได้ วันนี้ Link-T ได้เชื่อมสิ่งที่แตกต่างเข้าด้วยกัน จากวันที่เครื่องบินรบถูกมองว่าเป็นเพียงสินค้าที่ซื้อมาใช้งาน วันนี้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกปรับแต่งให้สอดคล้องกับภูมิประเทศ ภัยคุกคาม และยุทธศาสตร์ของชาติ จากวันที่ประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าแทบทุกอย่าง วันนี้อาวุธและระบบจำนวนมากเริ่มมีคำว่าผลิตในประเทศไทยกำกับอยู่ข้างหน้าอย่างภาคภูมิ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อการรุกราน ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อการอวดอำนาจ แต่เกิดขึ้นเพื่อการยับยั้ง เพื่อทำให้ใครก็ตามที่มองเข้ามายังน่านฟ้าไทย ต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นก่อนจะตัดสินใจใดๆ เพราะในโลกความมั่นคง บางครั้งการไม่ต้องรบคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อำนาจทางอากาศในความหมายของไทยจึงไม่ใช่เรื่องของเครื่องบินเพียงอย่างเดียว แต่มันคือระบบความคิด คือเครือข่าย คือคน คือองค์ความรู้ และคือความกล้าที่จะไม่เดินตามใครแบบไร้คำถาม กองทัพอากาศไทยไม่ได้พยายามเป็นยักษ์ใหญ่ แต่เลือกจะเป็นพยัคฆ์น้อย ที่รู้จักใช้สมองมากกว่ากำลัง และใช้ความยืดหยุ่นเอาชนะข้อจำกัด ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีหมุนเร็วกว่าการเมือง และสงครามอาจเริ่มต้นจากข้อมูลมากกว่ากระสุน เส้นทางที่ไทยเลือกเดิน คือการเตรียมพร้อมอย่างเงียบงัน แต่มั่นคง เพื่อให้น่านฟ้าแห่งนี้ยังคงเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย ไม่ใช่แค่สำหรับวันนี้ แต่เพื่ออนาคตของคนรุ่นถัดไป และเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า หากคุณเห็นเครื่องบินรบลำหนึ่งบินผ่านไปอย่างเงียบงัน จงจำไว้ว่า เบื้องหลังเสียงเครื่องยนต์นั้นไม่ได้มีแค่โลหะและเทคโนโลยี แต่มีความพยายาม ความคิด และศักดิ์ศรีของประเทศ ทั้งประเทศกำลังโบยบินอยู่พร้อมกัน